พิกัดโลกเบรกนี้ให้คุณผู้ชมมาพบกับภาพที่ชนะเลิศการประกวดผลงานภาพถ่ายของโซนี่ประจำปีนี้นะคะ สองพันสิบเจ็ด
ค่ะ
ที่ตีแผ่ให้เห็นค่ะว่าชีวิตไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบนะคะ เป็นภาพของผู้หญิงค้าบริการทางเพศที่ประเทศบังคลาเทศในกรุงธากา ซึ่งนับได้ว่าเป็นอาชีพสุจริตในประเทศนี้ แต่ชีวิตของเธอรันทดมากคุณผู้ชม เพราะว่าในมือก็ต้องโอบกอดลูกน้อยในวัยที่ยังเป็นเด็กทารกนะคะ ในขณะที่ก็ต้องประกอบอาชีพเป็นผู้หญิงค้าบริการของเธอไปด้วยค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นภาพนะคะที่ลูกค้าของเธอนอนอยู่ข้างๆตัวนี่แหละคุณผู้ชม ในขณะที่ก็ต้องเลี้ยงดูลูกไปด้วย
ค่ะ
ภาพนี้ถ่ายโดยช่างภาพชื่อว่าแซนดราฮอยเป็นชาวเยอรมันอายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ เป็นหนึ่งในภาพถ่ายหลายภาพจากชุดแรงปรารถนาของผู้อื่น ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจาก Sony World Photography Award สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ในภาพนี้เธอถ่ายทั้งหมด สิบ ภาพนะคุณผู้ชม
อืม
ก็เป็นภาพหนึ่งละค่ะที่ชนะรางวัลนะคะจากการถ่ายทอดชีวิตของผู้หญิงค้าบริการในซ่องคันดาปาราที่กรุงธากาของบังกลาเทศ
เขาบอกว่าซ่องนี้เป็นซ่องที่เก่าแก่ที่สุดในบังกลาเทศเลยค่ะคุณทวันรัตน์คุณผู้ชมมีอายุมานานแล้วถึงสองร้อยปีด้วยกันตอนนี้ก็ยังคงให้บริการก็คือผู้หญิงให้บริการค้าบริการทางเพศที่นี่มากถึงกว่าเจ็ดร้อยคนด้วยกันซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าภาพที่ช่างภาพหญิงวัยสี่สิบเอ็ดคนนี้ถ่ายออกมาได้สะท้อนชีวิตของพวกเธอได้เป็นอย่างดีเพราะว่าต้องทำงานไปด้วยแล้วบางคนก็ต้องอาศัยกินนอนในซ่องเนี่ยแหละค่ะเพื่อหาเงินไปเลี้ยงลูกส่วนหนึ่งก็ต้องเอาเงินไปจ่ายให้กับนายหน้าของตัวเองด้วยเพื่อที่จะแบ่งรายจ่ายไปนะคะ
ค่ะแต่จริงๆแล้วก็คืออย่างที่บอกไปนะคะการค้าบริการทางเพศในบังคลาเทศเป็นเรื่องถูกกฎหมายค่ะเขากำหนดเอาไว้นะคะว่าสามารถจะเริ่มค้าบริการได้ตั้งแต่อายุ
อืม
สิบแปด ปีขึ้นไป แต่ส่วนใหญ่แล้วซ่องมักจะลักลอบให้เด็กสาวอายุ สิบสองถึงสิบสี่ ปีมาค้าบริการสิคะ
โอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สะเทือนใจมากๆเลยนะคะก็คือเอาเด็กอายุต่ำกว่าที่กำหนดเอาไว้มาค้าบริการทางด้านของนางฮอยค่ะช่างภาพที่เขาได้ไปถ่ายภาพเซตนี้มาบอกว่าอาศัยอยู่ในเมืองฮัมบวร์กของเยอรมนีตัวเองเนี่ยสนใจในประเด็นของสังคมสิทธิมนุษยชนมายาวนานแล้วแล้วปีนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่เธอสามารถคว้ารางวัลใหญ่ระดับโลกมาได้ประเทศบังกลาเทศนี่เป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศมุสลิมค่ะคุณธวรรัตน์ที่เขาบอกว่าการค้า
ค่ะ
ขายตัวเนี่ยเป็นเรื่องปกติทำได้อย่างไม่ผิดกฎหมายแต่ก็สะท้อนอะไรหลายๆอย่างได้ดีนะคะเซตภาพนี้
ค่ะซึ่งใครที่สนใจจะชมภาพจริงนะคะไปชมได้ในงานนิทรรศการที่กรุงลอนดอนเขาจัดขึ้นจนถึง เจ็ด พฤษภาคมนี้เลยค่ะ